สวัสดีนะครับวันนี้วันอังคารที่ 28 ธันวาคมนะครับขอพระคุณความรักและโดยเฉพาะ พระโลหิตของพระเยซูที่จะปกป้องพวกเราทุกคน นะครับจากโควิดโรคภัยทุกอย่าง วันนี้พระธรรมฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 19 ถึงข้อที่ 30 นะครับก็พูดถึงชีวิตของเปาโลเอง ที่ เปาโลพูดถึงชีวิตของท่านที่อาศัยอยู่ในร่างกายนี้ ถ้าเราสังเกตดูจะมีคำว่านะครับ ในร่างกายของข้าพเจ้าอยู่ในข้อที่ 20 อีกข้อที่ 21 ก็พูดถึงว่า มีการมีชีวิตอยู่ นะครับ ก็คือหมายถึงในร่างกายที่เปาโล พูดถึงของท่านและรวมทั้งใน 22 ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกาย อีกครั้งหนึ่งที่ใช้และอีกครั้งหนึ่งในข้อที่ 24 แต่การที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ เพราะฉะนั้นเปาโลย้ำพูดถึงเรื่องของชีวิตของท่านที่อยู่ในร่างกาย ดินที่พระเจ้าประทานให้นี้ ผมจึงตั้งหัวข้อวันนี้ว่าชีวิตอยู่ในร่างกายนี้เรามีชีวิตที่พระเจ้าประทานให้อยู่ในกายดินนี้ เราจะ เปาโลได้พูดถึง4ประการด้วยกันที่เปาโลได้พูด 1นะครับเปาโลรอดชีวิต เพราะคำอธิษฐาน ประการที่2เปาโลมีชีวิตอยู่ นะก็เพื่อพระคริสต์และประการที่3เปาโลเลือก มีชีวิตเพื่อ ฟิลิปปี และประการสุดท้ายเปาโลสอนว่าชีวิตของเราต้องต่อสู้ ทั้งหมดเหล่านี้เน้นถึงชีวิตของ เปาโลและพวกเรา ที่อาศัยอยู่ในร่างกายดินนี้ชีวิตที่เปาโลพูดถึงหมายถึงชีวิต ที่เป็นตัวตน ที่แท้ของเรา วิญญาณจิตของพวกเราที่เราอาศัย อยู่ในโลกนี้ เรามีชีวิตอยู่นะครับ เปาโลได้พูดถึง4ประการด้วยกันประการที่1เปาโลรอดชีวิตเพราะคำอธิษฐานอยู่ในข้อที่19ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีต่อไปด้วยเพราะข้าพเจ้ารู้ว่า โดยคำอธิษฐานของท่านและโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์นี้เป็นเหตุให้ข้าพเจ้ารับการช่วยกู้ เปาโลไม่ได้พูดถึงการช่วยกู้พ้นภัยจากเรื่องอะไร แต่เปาโลได้พูดถึงว่าการท่านเองได้รับการช่วย ให้พ้นจาก ทำไมครับ พยันอันตราย เหตุร้าย นะ ก็เพราะมาจากสองสิ่งด้วยกัน ประการที่หนึ่งนั้นก็คือคำอธิษฐานของพี่น้องฟิลิปปี และประการที่สองการช่วยเหลือของพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์ เราจะเห็นในที่นี้นั้นนะครับ มีการทำงานร่วมกัน นะทั้งกับมนุษย์และกับพระเจ้า ให้เรามาดูด้านที่1นะครับจุดที่1คือเรื่องของการอธิษฐาน แม้กระทั่งเปาโลนะครับ ซึ่งเป็น ผู้รับใช้พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นะนำคนมาเชื่อเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น นะแต่ท่านเองยังต้องการคำอธิษฐาน พี่น้องชีวิตของพวกเราคริสเตียนนะครับเราเองเนี่ย ต้องการ นะครับคำอธิษฐานนะครับ ทุกคนต้องการคำอธิษฐาน ศิษยาภิบาลต้องการคำอธิษฐานกับสมาชิกสมาชิกต้องการคำอธิษฐานจากผู้นำและศิษยาภิบาลและ พวกเราทุกคนควรจะอธิษฐานเพื่อกันและกัน พระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ ตลอด ว่าให้เราเอง อธิษฐานเผื่อกันและกัน และประการที่สองที่เราได้เห็นในที่นี้นั่นก็คือการทำงานของมนุษย์ ที่จะอธิษฐานเผื่อ และการช่วยเหลือของพระวิญญาณของพระเจ้าที่พระเจ้ากระทำการ เรา มีชีวิตอยู่รอด เปาโล จากพยันอันตราย การทดลอง นะและจากการคิดปองร้ายเนื่องจากการรับใช้พระเจ้าของท่าน ก็เพราะมาจากการที่พี่น้องฟิลิปปีอธิษฐานเผื่อท่าน และการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประการที่สองครับเปาโลมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์ นะอยู่ในข้อที่20ถึงข้อที่22นะโดยเฉพาะในข้อที่21บอกว่าเพราะสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์ และการตายก็ได้กำไร นี่เป็นคำถามที่ดีที่จะถามพวกเราทุกคนว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อใคร เพื่อตนเอง หรือเพื่อ เงิน เพื่อชื่อเสียงเพื่อเกียรติยศ นะ แต่ชีวิตของพวกเรานะครับ พระเจ้าสร้างมา และพระเจ้าประทานให้กับพวกเราเน้นพระองค์มีจุดประสงค์เพื่อเราเองจะดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าถ้าเราอ่านมองย้อนกลับไปในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ว่าพระเจ้าทรงเลือกเรา และกำหนดเราไว้เพื่อเราจะทำไมครับ ถวายพระเกียรติและพระสิริแด่พระเจ้า ชีวิตของพวกเราเนี่ยเป็นตัวหนังสือ เป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตของพระเจ้า ที่คนอื่นจะสามารถอ่านและสามารถจะมองเห็นได้ นั่นแหละเป็นการที่เราเองถวายเกียรติแด่พระเจ้าของพวกเรา และในประการที่สองในที่นี้ที่เรามีชีวิตเปาโลบอกมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์นั่นก็คือเพื่อการรับใช้ ในข้อที่ นะครับ 22 บอกว่าข้าพเจ้าจะทำงานให้เกิดผล นะถ้าข้าพเจ้ายังจะมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ชีวิตที่เราอยู่ ในปัจจุบันนี้ เรามีชีวิตอยู่ ไม่เพียงแต่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เรา รับใช้พระองค์และเปาโลก็พูดถึงการรับใช้ ที่ ทำไมครับเกิดผล แน่นอนผลที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลที่พระเจ้าจะช่วยเราให้เราทำงาน และเกิดผลเพื่อพระองค์ ประการที่3ครับเปาโลเลือกมีชีวิตเพื่อ ฟิลิปปีอยู่ในข้อที่23ถึงข้อที่26พระคัมภีร์นี้ไม่ได้พูดถึง นะครับ ว่าทำไมเปาโลพูดอย่างนั้นนะ ว่าเขาอยากจะมีชีวิต อยากจะจากไปอยู่กับพระเจ้า นะแต่อีกด้านหนึ่งเขาเองกลับเลือกตัดสินใจที่จะมีชีวิตต่อ เราไม่รู้ว่าทำไมเปาโลจึงพูดเช่นนั้น ว่าท่านสามารถเลือกที่จะตายหรือเลือกที่จะอยู่ได้หรือ นะ หรือท่านเองเนี่ยครับอธิษฐานขอพระเจ้าที่จะช่วยท่านที่จะมีชีวิตอยู่รอดไป เพื่อท่านเองจะได้ทำไมครับ ช่วยคริสตจักร และก็ช่วยพี่น้อง ในเมืองฟิลิปปี นะครับ โดยเฉพาะในข้อที่25คือเพื่อให้ท่านจำเริญขึ้นและชื่นชมยินดีในความเชื่อ ก็คือเพื่อที่จะให้ พี่น้องฟิลิปปีนั้นได้เติบโตขึ้น และความเชื่อเข้มแข็งขึ้นนั้นคือสิ่งที่เปาโล พูดในที่นี้ท่านจึงตัดสินใจเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องฝ่ายวิญญาณในเมืองฟิลิปปี ซึ่งถ้าถามความรู้สึกของตัวเปาโลเอง ท่านเองเปาโลอยากจะไปอยู่กับพระเจ้าหมายถึงการจากไปหรือการตายเพราะนั่นการที่เปาโลจะไปอยู่กับพระองค์บนสวรรค์ซึ่ง ท่านจะได้รับเกียรติสง่าราศีบำเหน็จ และ ความสุขนิรันดร์ นะแต่ท่านเองกลับเลือกนั่นเป็นความรู้สึก และเป็นท่าทีที่ ดีที่สอนพวกเราทุกคน โดยเฉพาะผู้นำนะครับ ว่าเรามีชีวิตเราเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ นะครับ เพื่อที่จะเป็นผลประโยชน์ และเป็นพระพรเนี่ย ให้กับคนอื่น และข้อคิดประการที่4ครับเปาโลสอนว่าชีวิตเราต้องสู้ ตั้งแต่ข้อที่27จนกระทั่งถึงข้อที่30เปาโลพูดถึงเรื่องของการต่อสู้ หลายครั้งด้วยกันในข้อที่27ต่อสู้เหมือนอย่างเป็นคนเดียวกัน ดูเหมือนสิ่งที่เปาโลพูดถึงนั้นพูดถึงหมายถึงการต่อสู้ กับความทุกข์ลำบากที่เกิดขึ้นจากทำไมครับ คนที่คอยขัดขวางหรือข่มเหงท่าน เปาโลได้พูดในข้อที่29ที่ดีมากให้พวกเราได้รู้เพราะพระเจ้า ได้ทรงโปรดแก่ท่าน ขอในผู้ที่เชื่อทุกคนเพราะเห็นแก่พระคริสต์ไม่ใช่ให้ท่านเชื่อในพระเจ้าเท่านั้น แต่ให้ท่านทนทุกข์ยากเพราะเห็นแก่พระองค์ด้วย ชีวิตพวกเราทุกคนไม่เพียงแต่เราเชื่อรับความรอด นะที่พระเจ้าให้กับเรา แต่ชีวิตของการดำเนินชีวิตที่ติดตามเพื่อเป็นสาวกของพระเยซู พระองค์นะครับ คาดหวังพวกเราทุกคน ที่จะต้องร่วมมีส่วนร่วมทนทุกข์กับพระองค์ด้วยนะครับ จะมากน้อยเพียงใดต่างกันแล้วแต่ พระเจ้าจะกำหนดให้กับพวกเราแต่ละคนนี่เป็นเหตุผลที่เปาโลพูดสรุปในข้อที่30คือให้ท่านต้องต่อสู้เช่นเดียวกับที่ท่านได้เห็นข้าพเจ้าต่อสู้ ซึ่งท่านได้ยินว่าข้าพเจ้ากำลังสู้อยู่ขณะนี้ เราจะเห็นไหมครับเปาโลพูดถึงการต่อสู้ไม่ใช่หมายถึงการต่อสู้กับมนุษย์ที่ข่มเหงท่านแต่การต่อสู้กับความทุกข์ลำบาก นะครับ ที่เกิดขึ้นจาก คนที่ข่มเหงเพราะเหตุเนื่องจากการที่เปาโลประกาศข่าวประเสริฐนะ เพราะฉะนั้นการประกาศข่าวประเสริฐบางครั้งที่อาจจะทำหรือนำมาซึ่งการ ถูกข่มเหง หรือการถูกดูหมิ่น นะหรือแม้กระทั่งปองร้ายชีวิตของพวกเรา ทั้งหมดเหล่านี้เปาโลพูดถึงเรื่องชีวิต ที่อยู่ในกายของพวกเรา ที่สอนพวกเรา ว่า เรามีชีวิต รอด ก็ เพราะคำอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ของกันและต่อกันและกันและ จากการช่วยเหลือของพระเจ้าและ ประการที่สองเปาโลมีชีวิตอยู่ เพื่อพระกิจเรามีชีวิตอยู่เพื่อใครครับ แท้ที่จริงพระเจ้าเรียกเรา เลือกเราเพื่อเราจะมีชีวิตเพื่อถวายเกียรติและรับใช้พระเจ้า และประการที่สามเปาโลเลือกมีชีวิตอยู่เพื่อพี่น้องฟิลิปปี ท่าทีของพวกเรา ที่เรามีชีวิตอยู่นั้นเราเองควรจะมีดำเนินชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น เพื่อพี่น้องของพวกเรา นะเพื่อเขาจะได้มีโอกาสได้เจริญเติบโตขึ้น และในความเชื่อและประการสุดท้าย เปาโลสอนว่าชีวิตเราต้องสู้ครับ สู้อะไรครับ สู้กับความทุกข์ลำบากที่อาจจะพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น เหตุมาจากการที่เราเองประกาศข่าวประเสริฐนะครับขอบพระคุณความรักของพระเจ้าทรงดำรงอยู่กับพวกเราทุกคน